สวัสดีครับพ่อ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผม มาหาคุณพ่อหมอนครับ
ครับ
ก็ได้ข่าวว่าคุณพ่อเนี่ยมักซื้อเลขเป็นชีวิตจิตใจครับ
ครับ
แล้วก็ ถึงเลขดูอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับส่วนนั้นก็ถืออยู่ครับ
ครับ ครับ พ่อมักเล่นเลขมาจากปีแล้วครับพ่อ
โอ้3 4 5 ปีเลยนะครับเรียนมาประจำ
ที่ที่ ที่ว่าที่ว่ามักอีหลีนี่แม่นบ่
ครับ
อืม แล้วส่วนมากเลขที่ได้มานี่พ่อหมอนนี่ได้มาจากทางไหนครับ
ผมฝันเอาครับผม
อืมเป็นเลขความฝันของเจ้าของ
ครับ หาของเจ้าของครับ
ครับครับ
บางทีมันก็เขากระมูน้ำแน่นะครับผม
ครับครับ
ครับ
อืม
แต่งวดนี้ก็ฝันอีกแล้วครับผม
เดี๋ยวค่อยบอกสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับแล้ว มื้อนี้นี่ ที่ผมมาหาพ่อนี่แม่นบ่พ่อ
ครับ
จุดประสงค์ของผมก็คือว่าได้ข่าวว่าพ่อนี่ฝันแม่น
ครับ
แล้วก็ <coughs> เวลาฝันก็สิเว้าสู่ ชาวบ้านเพิ่นฟังเนาะ
ครับผม
ผมก็เลยได้ข่าวแล้วก็ ชาวบ้านเพิ่นว่าพ่อหมอนี่ มัก การเสี่ยงโชค
ครับผม
เป็นชีวิตจิตใจแม่นบ่พ่อ
ครับ
คือแต่ละงวดนี่บ่พลาดแม่นบ่
ครับ
มีถึกแน่บ่ถึกแน่
ครับ
ผสมกันไป
เสียตัวเดียวกับเต็งเต็ง100%ครับผม
<laughs> ครับครับเอาพ่อเดี๋ยวพ่อเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่า ในงวดนี้เนาะ
ครับผม
พ่อฝันว่าจังไดแน่ก็คือเอารายละเอียดความฝันทั้งเบิดเลยเด้อพ่อที่พ่อฝัน
ครับครับผม
ครับครับพ่อฝันว่าจังไดครับผม
โอ้นอนขึ้นว่านี่ฝันว่าได้โยนไข่ลงสางครับผม
ครับ
ครับแต่ว่าในสางน่ะมันก็มีไข่แหละเด้ของคนอื่นโยนไปก่อนแล้วนะครับ
ครับ
ผมเลยโยนลงไปไข่ไก่น่ะมันบ่แตก
ครับ
ครับบัดนี้หันมาบัดเห็นหมู่บัดยืนเหี่ยวอยู่ครับผม
ครับ
แต่ขอโทษเนาะก็บอกเป็นภาษาหยาบๆเลยเนาะครับเนาะเออแล้วภาษาเยอะก็เป็นค่อยแหละเนาะครับเนาะเออแต่บ่ใหญ่ดอกมันยาว
ครับครับ ครับครับ
ครับผม
<laughs>
ก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นว่าโอ้ฝันตัวนี่ว่าเขาเลยมาคิดว่าเลขมันต้องมีศูนย์แท้ๆนะครับผม
ครับ ครับครับ
มันสิ คือ คิดบ่นะครับผมว่ามันศูนย์
อืม
ศูนย์หนึ่งนี่แหละครับบ่เกินนะครับ
ตีเป็นเลขให้คือ01
ครับผม
แล้วก็อีหยังอีกพ่อ
แต่ว่าศูนย์เนี่ยมาแน่นอนครับผม กับศูนย์ศูนย์นี่กับ01นี่แหละครับ
อ๋อคือตีเป็นเลข 01กับ00
ครับ ครับผม
พ่อสิตีให้เลขซ้ำนี่
ครับผม
ครับแล้วคำว่าเลขสามตัวแล้วพ่อ คำว่าเลขสามตัว มีบ่
สี่นี่แหละครับว่าในใจนี่สี่
สี่หยัง
401นี่แหละครับ
อ๋อ401ครับท่านผู้ชมครับพ่อตีเลขให้คือ00กับ01ถ้าเป็นเลขสามตัวก็401ครับ
ครับ ครับผม ครับผม
ครับ ก็คือว่าในรอบนี้เนาะพ่อ
ครับ
พ่อฝันว่า ตัวของตะของนี่ครับคือโยนไข่ลงในบ่อน้ำสางแต่ในบ่อน้ำสางนะครับท่านผู้ชม
ครับผม ครับ
มันมีไข่ที่เขาโยนไว้แล้วเนาะพ่อ
ครับผม
ครับ อ่ามองเห็นไข่ในบ่อนั่นหลายบ่พ่อที่เขาโยนไว้นะครับ
เขาโยนลงไว้นั่นประมาณ2-3อันนี่นะครับผม
อ๋อ
แต่ว่าเจ้าของมันโยนอันเดียวบ่แตก
แล้วก็ไข่นะบ่แตกนำ
ครับ
ครับครับแล้วก็พอโยนเสร็จเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็มามองเห็นหมู่ที่ว่า กำลังเดี่ยวอยู่เนาะพ่อเนาะแล้วเห็น
ครับผม
ในกระดอของหมู่
ครับ
ครับ คือยาวเลย
ครับแต่บ่ใหญ่
บ่ใหญ่ เลี้ยวยาวเนาะ
ครับผม
ครับ ฝันพ่อก็มีซ้ำนี่ครับท่านผู้ชมครับเอาเดี๋ยวพ่อเขียนให้ท่านผู้ชมไว้นำแน่ครับพ่ออันนี้ครับ
ครับ ครับผม
ครับ ให้เพิ่นได้เบิ่งเนาะ
ครับ
แล้วพ่อไอ้นอกเหนือจากความฝันแล้วในวันนี้พ่อมีเลขมักเลขหยังอีกบ่
มักนี่แหละครับชุดเดียวนี่นะครับผม
เลขเพิ่มเติม ครับครับ
ก็คิดว่าจะซื้อหนักๆอยู่ได้ล่ะงวดนี้ครับ
อ๋อที่ก็คือเน้นหนักอยู่แม่นบ่เพราะว่ามันเป็นความฝันของเจ้าของเนาะ
ครับผม ครับ
ครับ แต่00นี่มันมายากอยู่เด้พ่อ
กันพอศูนย์กับ01นี่แน่นอนครับผมอยู่ในนี่ละสองอันนี้
ครับ แล้วก็
ครับ ครับ
401ครับเอาพ่อเขียนให้ท่านผู้ชมไว้นะครับก็
ครับผม
ให้เพิ่นได้เบิ่งนำเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
ถึงๆก็เอา4ใส่ครับผม
ครับ
4 1
401ครับ
นี่แหละครับ เน้นล่างนะครับเด้อศูนย์เด้อนี่
ครับ
เน้นล่าง
ไออ๋อก็คือมีเลขบางล่างเลขบนบ่พ่อ
แม่นครับ
คันว่าศูนย์นี่คือเลขล่าง01 00นี่คือ
เลขล่าง ครับ
เดี๋ยวพ่อเบิ่งเด้อคือให้เลขล่างแม่นบ่พ่อ
ครับผม
อันนี้401ในสามตัวเลขท้ายของวันที่หนึ่ง
ครับผม
ครับพ่อว่าสิจัดหนักอยู่
จัดหนักจัดเต็มอยู่งวดนี้ครับ
ครับ เพราะว่าความฝันครับท่านผู้ชม ผมก็เคยบอกท่านผู้ชมอยู่เนาะครับ ว่า ความฝันของแต่ละบุคคลเนี่ยครับเลขสิงามหรือบ่งาม แต่มันก็อาจสิเป็นเลขที่เทวดาเพิ่นให้มาเนาะพ่อ
ครับผม
ครับถ้าเฮามีความเชื่อว่าเลขตัวนี้มันสิถูกมันก็ต้องถูกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับบ่ว่าเลขสิเป็นลักษณะแบบใดก็ช่างครับ แต่00นี่ มันบ่ได้ออกมาโดนแล้วเนาะพ่อ
ครับผม
แต่ก็บ่แน่เพราะตัวเลขมันสามารถมาได้ตลอดครับ
ครับ
ครับ ครับก็ให้
คิดว่าแน่นอนอยู่งวดนี้ครับ
ครับครับ
ในความฝันผม
ครับ
ครับ
แต่เลขที่พ่อให้มาในวันนี้นี่ฮะ00 00นี่บ่ทันมีผู้ใดฝันเห็นได้พ่อ
ครับ
ในช่องเขยอีสานใต้นี่
ยังไม่มีเลยวะ
ยังบ่มีครับ
เอาไปลองเบิ่งให้ แฟน FC เพิ่น
ครับ ส่วนมากเพิ่นสิตัดเป็นเลขตัวอื่นแทนจังซี่นะครับ
ครับ
ครับ แต่ก็ เลขสามารถมาได้เบิดล่ะพ่อผมก็เชื่อจังซั่นล่ะ
ครับ
ครับ
เอาไปเสียงโซ่เบิ่งพี่น้องเฮา
ครับ เพื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับ ในรอบนี้แค่ฝันก็มีแค่ฝันเดียวนี่บ่พ่อ
ครับ
ในงวดนี้เนาะ
งวดนี้ครับ
ครับ เดี๋ยวถ้าจังใดถ้าพ่อได้ตัวเลขเพิ่มเติมอีกเนาะ
ครับ
ใกล้ๆมือเดี๋ยวผมมาหาอีกพ่อ
ครับผม
มาถามเบิ่งอีกว่าได้ตัวเลขความฝันเพิ่มอีกบ่ เนาะพ่อ
ครับผม คิดว่าสิบ่มีดอกครับเอานี่แหละครับชุดเดียวนี่แหละ
เอาซ้ำนี่
ครับ
เลขสามขุม
ครับผม
สามขุมครับถ้าตัดไปตัดมาก็อยู่ในนี้อยู่แล้วเนาะพ่อ
ครับผม
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้กันไว้ซื้อดอกนี่ครับผมนี่ตัวเทิงนี่
อ๋อ401นี่คือตัวกัน
ครับ ครับผม
นี่ครับ401คือตัวกันให้ซื่อๆครับพ่อว่าครับท่านผู้ชมถ้าพ่อเน้นนี่พ่อสิเน้น01 กับ00 เป็นเลขล่าง
ครับผม 0 0 0 ครับ
ครับครับ
ลอตเตอรี่นี่สิจัดหนักอยู่
ลอตเตอรี่
ครับ
สิจัดหนักอยู่
ครับผม
<laughs> ครับครับ
<laughs>
กับเทศจะได้แล้วพ่อคนมันมักเนาะ
ครับผม
ครับได้เลขมาเฮาก็ ต้องจัดอยู่แล้ว
ครับ
ฝันถือว่าเป็นฝันดีแล้วก็ฝันแม่นพร้อม
ครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับในรอบนี้ครับก็คือคุณพ่อหมอนครับผมก็ได้มาทำคลิปของคุณพ่อเป็นครั้งแรกครับ คุณพ่อฝันว่าตัวเองนะครับ ไปโยนไข่ครับใส่ตรงบ่อน้ำสร้างเนาะพ่อเนาะครับแล้วก็ไข่ที่คุณพ่อโยนลงไปนะครับมันไม่แตกครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับแต่ในบ่อบ่มีน้ำเลยครับบ่มีน้ำเลย
ครับ
ในบ่อบ่มีน้ำ
บ่มีน้ำเลยเนาะพ่อ
ครับ
ครับแล้วก็ พ่อก็พอโยนไข่เสร็จก็หันมาเห็นเพื่อนเพื่อนที่ไปด้วยกันครับก็คือเพื่อนกำลังยืนฉี่อยู่แต่เห็นอวัยวะเพศของเขาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับยาวอย่างเดียวครับเล็กๆนะพ่อไม่ใหญ่
ครับไม่ใหญ่
ครับ พ่อเลยตีตัวเลขให้ว่า01กับ00ครับแล้วก็ตีกันไว้ให้เป็นเลข3ตัวบนก็คือเลขท้ายของรางวัลที่1ก็คือ401ครับ
ครับผม
ตัวเลขก็มีประมาณนี้ครับก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูแล้วก็ช่วยตีช่วยแก้ความฝันให้หน่อยเนาะพ่อ
ครับผม
ครับครับพ่อมีหยัง สิบอกกับท่านผู้ชมบอกครับพ่อ
ครับมิตรบอกว่าแฟน FC เฮาเนี่ยซื้อหนักๆครับตัวเด็ดเลยครับเป็นลอตเตอรี่ก็ดีครับผม
ครับ
ครับขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับเด้อ
ครับ
ครับถือๆมาใหม่อีกงวดนะ
ครับเดี๋ยวงวดใหม่ถ้าถึกงวดหน้าผมจะสิมาหาพ่อเนาะ
ครับผม ครับผม
มาตามต่อให้ท่านผู้ชมเพิ่นได้เบิ่งอีกเนาะพ่อ
ครับผม
ครับครับสำหรับ งวดนี้ผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนครับ ได้มีโชคมีลาภครับคุณพ่อหมอนครับเพราะว่าความฝันนี่ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ครับ
ครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณคร
ครับผมสวัสดีคัรับผม
บครับ